สู้มลภาวะฝุ่น PM สองจุดห้า ด้วยโหมดฟอกอากาศแอร์เคลื่อนที่วิมานแอร์ ฟอกอากาศได้อย่างหมดจด หมดปัญหากับฝุ่น PM สองจุดห้า Active Carbon Filter ไส้กรองอากาศคาร์บอน ดูดซับสารอินทรีย์ เช่น สารที่ทำให้เกิดสีและกลิ่น สารระเหย คลอรีน ฟอร์มาลดีไฮด์ ไฮโดรเจนซัลไฟด์ ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย HEPA Filter ไส้กรอง HEPA กรองฝุ่นละอองขนาดเล็ก หรือฝุ่นละเอียด สองจุดห้า ไมครอน ได้ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่ใส่แผ่นฟอกอากาศ และเปิดโหมดนี้ หนึ่ง ชั่วโมง จะทำให้อากาศในห้องบริสุทธิ์ขึ้น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่เมื่อใช้โหมด Cooling Air ให้นำแผ่นฟอกอากาศออกตามเดิม